รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับสถานที่ปฏิบัติธรรมอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเกิดจากพุทธบารมีของพระราชพิพัฒนาธรหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโร โดยหลวงพ่อถาวรได้เล็งเห็นว่าชาวหมู่บ้านชัยพัฒนาในเขตพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ยังไม่มีสถานที่ปฏิบัติธรรม เพื่อใช้เป็นศูนย์รวมพุทธศาสนิกชน จากพลังแห่งศรัทธาของชาวหมู่บ้านชัยพัฒนา และพุทธบารมีอันแผ่ไพศาลของพระราชพิพัฒนาธรหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโร และบรรดาศิษยานุศิษย์ ได้ร่วมสร้างสำนักสงฆ์ศรีถาวรชัยพัฒนาขึ้น ด้วยแรงกำลังทางกายและแรงศรัทธาในพุทธศาสนาอันเปี่ยมล้น จากพื้นที่ว่างเปล่าก็ได้ก่อร่างขึ้นมาจนกลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอันเงียบสงบรายล้อมด้วยธรรมชาติของภูเขาและไร่นาพืชผลของชาวบ้าน ปัจจุบันนี้มีขนาดพื้นที่โดยรวม สามสิบ ไร่ ซึ่งได้จัดสรรแบ่งเขตอย่างเหมาะสมตามสมณวิสัย โดยแยกอาณาเขตอุบาสกอุบาสิกา และพระภิกษุสงฆ์ สามเณรไว้อย่างชัดเจน มีถาวรวัตถุที่สำคัญก็คือ ศาลาอเนกประสงค์ ขนาดกว้างขวางตามกำลังศรัทธา สามารถประกอบศาสนกิจได้ตามประเพณีทางพระพุทธศาสนา และวาระสำคัญต่างๆอย่างสมบูรณ์พร้อม ภายในประดิษฐานพระพุทธปฏิมาประธาน องค์จำลอง พระพุทธชินราช วิจิตรงดงาม ด้วยสีเหลืองทองอร่าม พระพักตร์งดงามสดใส แผ่ความเมตตาให้กับชาวพุทธบริษัท และแวกใกล้ไกล ที่ได้เดินทางเข้ามากราบไหว้สักการะบูชา บริเวณด้านหน้าทางเข้าสำนักสงฆ์แห่งนี้ จะพบกับศาลาปฏิบัติธรรม ของหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโร จัดสร้างอย่างเรียบง่าย สวยงามด้วยธรรมชาติรายล้อม เพื่อสำหรับจำวัด เมื่อครั้นหลวงพ่อถาวร เดินทางมาตรวจเยี่ยม และเป็นผู้นำศรัทธาแก่ศิษยานุศิษย์ พุทธศาสนิกชน ละแวกใกล้และไกล นอกจากนี้ยังได้จัดสรรพื้นที่ไว้สำหรับผู้ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรม ได้พักอาศัยอย่างสมถะ จัดวางอย่างเหมาะสมสวยงามเป็นทิวแถว ซึ่งปัจจุบันกำลังก่อสร้างเพิ่มเติม เสริมความแข็งแรงให้สามารถรองรับพุทธศาสนิกชนได้มากยิ่งขึ้น สำนักสงฆ์ศรีถาวรชัยพัฒนา นับเป็นสถานที่สัปปายะอันน่าเลื่อมใสศรัทธาอีกแห่งหนึ่ง หากผู้ใดได้เดินทางเข้ามา ก็จะพบกับบรรยากาศความสดชื่น และความอ่อนโยนของธรรมชาติที่มิได้ต้องปรุงแต่งใดๆ แต่ถึงแม้ธรรมชาติจะได้สร้างสรรค์ไว้อย่างลงตัวแล้วก็ตาม เพื่อความกลมกลืนมากยิ่งขึ้น จึงได้ปรับพื้นที่แหล่งน้ำเพิ่มเติม ขุดบ่อสระบัวเพื่อให้ไอของน้ำเป็นตัวช่วยลดทอนภาวะโลกร้อน ก่อให้เกิดความร่มเย็น โดยแผ่ปกคลุมเข้าไปถึงจิตใจของผู้ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นไปตามดังประสงค์ของพระราชพิพัฒนาธร หลวงพ่อถาวรจิตตถาวโรที่ว่า การขยับขยายงานของพระพุทธศาสนานั้น จำต้องคำนึงถึงทางกายและทางใจ
สำนักสงฆ์ศรีถาวรชัยพัฒนา ตั้งอยู่หมู่บ้านชัยพัฒนา ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ชาวบ้านมีสามร้อยกว่าหลังคาเรือน ยังไม่มีโรงเรียนวัดและโรงพยาบาล ชาวบ้านมีศรัทธาต่อหลวงพ่อถาวร เจ้าคุณถาวร หลวงพ่อเจ้าคุณถาวรก็ได้ส่งพระภิกษุมาจำพรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำพรรษาห้ารูป สามเณรสองรูป ก็ก็ได้พาชาวบ้านมาพัฒนาวัด ปลูกต้นไม้เดิมทีแรกวัดนี้เป็นสำนักสงฆ์นี้เป็นที่ไร่อ้อย ไร่มันไร่มันสำปะหลัง เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ ปัจจุบันได้ขยายเป็น สามสิบ ไร่ ที่ขยายไป สิบสี่ ไร่ก็ยังเป็นไร่อ้อยอยู่ ปัจจุบันก็ได้มีศาลาอเนกประสงค์ที่ชาวบ้านกับหลวงพ่อเจ้าคุณถาวรได้พากันสร้างได้หนึ่งหลัง และมีกุฏิพระเถระ มีพระประธานปางพระพุทธชินราช หกสิบ นิ้ว หน้าตัก หกสิบ นิ้ว และมีกุฏิพระภิกษุถาวรสามหลัง ปัจจุบันกำลังสร้างกุฏิผู้ปฏิบัติธรรมสี่หลังให้เสร็จทันเข้าพรรษานี้ พระภิกษุก็ได้เช้าได้สวดมนต์เช้าเย็นปัดกวาด ตีตาดบิณฑบาต แล้วก็ทางวัดก็ยังเป็นวัดใหม่สำนักสงฆ์ใหม่ ก็จะต้องพัฒนาปลูกต้นไม้ วันสำคัญก็มีผู้ศรัทธาชาวบ้าน ผู้ปฏิบัติพระภิกษุสามเณรพากันปลูกต้นไม้ปลูกป่า แล้วก็ถางหญ้ารดน้ำต้นไม้ให้เป็นวัดป่าในอนาคตต่อไป ก็ทั้งนี้ก็ขอเจริญพร ต่อผู้ศรัทธาพุทธศาสนิกชน ทั้งหลายทั้งผู้ชมและผู้ฟัง ก็ผู้มีศรัทธาก็ขอได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการพัฒนาสร้างวัดตามสาขาของพระเดชพระคุณพระราชพิชนาธร เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา ในพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ขอเจริญพร
ด้วยธรรมชาติที่รายล้อมภายในสำนักสงฆ์ศรีถาวรชัยพัฒนาแห่งนี้ ปัจจุบันได้มีกิจกรรมส่งเสริมการปลูกป่า ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญให้ชาวบ้าน พร้อมทั้งลูกหลานญาติธรรม เยาวชนของชาติ และพุทธศาสนิกชน ได้มาร่วมแรงร่วมใจ ปลูกต้นกล้าอยู่เสมอๆ นับเป็นการเสริมสร้างความสามัคคี ในรูปแบบการนำพาให้ชาวพุทธเข้าสู่พุทธศาสนา เข้าถึงวัดวาอารามได้อีกทางหนึ่ง เพราะการปลูกป่าในเขตวัดและธรณีสงฆ์ให้เกิดร่มเงาเย็นสบายนั้น ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอันแรงกล้าเช่นกัน
วัดวัดเป็นศูนย์รวมของชาวพุทธทั่วไป ที่จะมาปฏิบัติธรรม สมาทานศีลรักษาศีล ทำกิจกรรมทางศาสนายกตัวอย่างอย่างเช่น ตักบาตร ปฏิบัติธรรม เป็นต้น มีหลักปฏิบัติธรรมก็คือ มีสติ ควบคุมอยู่เสมอ ทำจิตใจให้ ผ่องใส ชักนำชุมชน เยาวชนให้เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันภายในวัด อย่างเช่นปลูกต้นไม้ ปลูกกล้าไม้เพื่อที่จะนำไปปลูกในวันข้างหน้า ทำความสะอาดภายในบริเวณวัด ร่วมกัน
หากผู้หนึ่งผู้ใดกำลังค้นหาสัจธรรมอย่างเข้าถึงหลักคำสอนพุทธศาสนา และต้องการหลีกหนีวิถีแห่งแสงสี สำนักสงฆ์ศรีถาวรชัยพัฒนาแห่งนี้ นับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับพุทธศาสนิกชน ได้เดินทางมาปฏิบัติธรรม ปล่อยวางจิตใจ และสิ่งผูกมัดใดๆ โดยให้ธรรมะช่วยนำทาง และมองดูตัวตนของตนผ่านความเงียบแห่งจิตใจ เพราะความสงบเงียบ มักนำพาให้เกิดปัญญาได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อได้รับชมธรรมชาติและทราบถึงความเป็นมาของสำนักสงฆ์ศรีถาวรชัยพัฒนาแห่งนี้กันมาพอสมควรแล้ว เรามาสดับรับฟังธรรมะดีๆจากหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโร เพื่อช่วยขัดเกลาจิตใจ ให้เกิดปัญญาเข้าถึงหลักธรรมคำสอนด้วยใจอันบริสุทธิ์
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความเจริญในธรรม จงมีกับท่านผู้ชม รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง นับเป็นบุญกุศล นับเป็นความดีที่เราผูกพันกันอยู่ ด้วยสื่อวิทยุ สื่ออินเทอร์เน็ต และวารสารถาวรธรรม เรายังน้อมนำเสนออย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อน ตามเวลาที่ตั้งใจว่า มุ่งมั่นต่อการเผยแผ่ ศาสนธรรมคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดีแล้ว ทุกบททุกตอน บริบูรณ์สมบูรณ์ ตั้งใจไว้อย่างนั้น จึงมาปรารภอรรถปรารภธรรม ตามเวลาอันควรได้ปฏิบัติ ถือเป็นกิจจาลักษณะคงเส้นคงวา เสมอต้นเสมอปลาย ทุกวันอังคาร ทุกวันพระ ทุกวันอาทิตย์ เป็นภารกิจที่ต้องนำเสนอ รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ ต่อเนื่องกันไว้มิขาดสาย บนเป้าหมายคำว่า สัพพทานังธัมมทานังชินาติ ผู้ให้ธรรมเป็นทาน ย่อมเป็นการให้ที่เหนือการให้ทั้งหลายทั้งปวง เพราะยังความเข้าใจ และสิ้นสงสัย อันคาใจของเราอยู่ ถือว่าหมู่คณะผู้เฝ้าติดตาม รับชมรับฟังเป็นคนมีบุญกุศล เป็นคนที่มีบารมี เต็มเปี่ยมในหัวใจ จึงมีโอกาสสนใจที่จะดูแล ตัวเองอย่างต่อเนื่อง ตั้งใจไว้ ว่าจะพยายามตรวจสอบร่างกายกับใจของตน อย่างมิขาดสาย บนเป้าหมายแห่งการยังรู้ ความจริงของกายกับใจ ว่าเป็นที่ตั้งแห่งความดีงามของเราแต่ละคน เรามาพิจารณาให้สิ้นสงสัย ว่ากายนั้นมีลักษณะเหมือนกันทุกคน จิตใจนั้นดูจะต่างตรงที่การฝึกอบรม ถ้าไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรมก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย เมื่อเราทั้งหลายได้มาฝึกมาอบรมกันอย่างนี้ อย่างสม่ำเสมอ ถือเป็นความดีงามอันประเสริฐที่สุด เพราะเรามีเวลาหยุดทำความเข้าใจ กับความจริงของสังขารแห่งเรานี้นั้น ว่ามีความเป็นธรรมกับทุกคน ต่างคนก็เจอลักษณะเป็นเช่นเดียวกัน โดยวิสัยแล้ว ก็เป็นรังของโรค เป็นของผุพัง บอกก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ฟัง มีลักษณะเด่นเป็นเช่นเดียวกัน อนิจจตาเปลี่ยนแปลงในทุกเวลา ทุกขตาทนได้อยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้นประจำวัน ทุกประจำสัปดาห์ ทุกประจำเดือน และทุกตลอดชีวิต ทุกเท่านั้นเกิดขึ้น ทุกเท่านั้นตั้งอยู่ นอกจากทุกข์ดูจะไม่มีอะไรมากนัก วชิราภิกษุณีกล่าวไว้อย่างนั้น เราทั้งหลายก็มาเฝ้าดูกายดูจิตของตนเอง กายของเราก็พยายามบังคับให้นิ่ง จิตใจเราก็พยายามกำหนดให้อยู่ ทุกส่วนเราก็สงบระงับ กายก็นิ่ง วาจาก็หยุด และใจก็อยู่จุดเดียวที่เรากำหนดไว้ ปลายจมูกเหนือริมฝีปากบน ปลายจมูกเหนือริมฝีปากบนของเราแต่ละคน จึงมาตั้งอยู่ตรงจุดนี้ หายใจเบาก็รู้หายใจเบา หายใจแรงก็รู้หายใจแรง หายใจสั้นก็รู้หายใจสั้น หายใจยาวก็รู้หายใจยาว หายใจละเอียดก็รู้หายใจละเอียด เป้าหมายตรงคำว่ารู้ชัด เห็นชัด เข้าใจชัด จากความจริงที่เรานั่งเฝ้าฝึกปฏิบัติ จึงทำความเข้าใจโดยไม่สงสัย ว่าความจริงของกายกับใจ ต่อเนื่องกันอยู่อย่างนี้ ใจเราก็คอยดูแลกาย ว่ามีลักษณะอย่างไรกันแน่ ที่ยังอยู่ได้มีอะไรที่โดดเด่นชัดแจ้ง ที่ยังอยู่ได้มีอะไรที่โดดเด่นชัดแจ้ง ว่ากายนี้นั้นมีลักษณะเป็นเช่นใด ไม่ง่ายสำหรับเราผู้ไม่สนใจ แต่ง่ายสำหรับเราผู้สนใจเรื่องกายกับใจ เป็นเรื่องที่บริหารจัดการไม่ง่าย ถ้าเราไม่เฝ้าดูแลและรับผิดชอบจริงๆ จะรู้ว่ามันไม่ง่าย ต่อให้รักษาโรคทุกวัน โรคมันยังมีหลากหลายในกายของเรา บอกความจริงว่าโรคนี้หมด โรคใหม่ก็มา ถ้าตราบใดยังไม่ตาย ตราบนั้นต้องรู้ว่ามีความเป็นจริงเป็นธรรม ว่าเป็นรังของโรคของเราทุกคน ด้วยเหตุและผล เราจึงมานั่งสมาธิ ดูความจริงของกาย มีความไม่สงบอย่างไร ดูความจริงของจิตใจ มีความวุ่นวายอย่างไร เราก็มานั่งดูนั่งสังเกต เช้าสายบ่ายเย็นเป็นเหตุ ทำให้เรามีข้อปฏิบัติที่ละเอียดมากขึ้น รู้ก็รู้ชัดเจนเห็นก็เห็นชัดเจน ฟังก็ฟังชัดเจน รู้และสัมผัสสัมพันธ์ เราก็รู้ว่า สิ้นสงสัยหายสงสัย กับกรรม รู้ไว้ที่กายกับใจของเราแต่ละคน แม้จะทบทวนอย่างไร ก็จะเห็นได้เป็นอย่างเดียวกัน เห็นความจริงที่เปิดขึ้นอย่างเปิดเผย เราสังเกตได้เลย ตาเราก็ไม่สู้จะดีเหมือนเดิม หูเราก็สู้จะไม่ดีเท่าเดิม ทุกส่วนของร่างกายที่เราใช้เราอาศัย มีสัจธรรมที่สิ้นเสื่อมทรงสุด มีสัจธรรมที่ดิ้นไม่หลุด แปรปรวนเปลี่ยนแปลงทุกวัน เราจึงมานั่งเฝ้าดูกายดูใจของเรา ว่าจะได้ซ่อมบำรุงดูแลรักษาอย่างไร เพราะร่างกายนั้นต้องใช้ คันต้องใช้ก็ต้องซ่อม ซ่อมก็ต้องดูแลอย่างต่อเนื่องใกล้ชิด ไม่ปล่อยตามกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของตน คงต้องดูรู้รับผิดชอบกายกับใจของตนไว้ รู้อะไรก็ไม่รู้เท่ากับรู้เท่าทันต่อวาระจิตของตนเอง รู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของตัวเอง เราจึงไม่วุ่นวาย เราจึงไม่สับสน อายังโคเมกายโย กายของเรานี่แหละ นี่คือความชัดเจนของเราทุกคน เราทั้งหลายเข้าใจดีว่า ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดโดยรอบ อุโรนานัปปการสาสุกินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดทั้งนั้น ร่างกายของเรานี้นั้น เต็มไปด้วยขยะมูลฝอย เต็มไปได้ทุกเรื่องทุกอย่าง เราจงรู้และจงเข้าใจ ว่าสังขารของเรานี้ ใช้ได้แต่ไม่จีรังไม่ยั่งยืน ดูรุ่นราวคราวเดียวของเรา ตายแล้วก็มี ที่คนพิการไปแล้วก็มี แม้ยังไม่ตายก็รอตายอยู่ก็มี ว่าความเป็นธรรมเกิดขึ้นกับทุกคน เราอย่าปฏิเสธความจริงเลย แข็งแรงจะนึกว่าไม่อ่อนแอ อ่อนแอจะนึกว่าไม่แข็งแรง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจะนึกว่าไม่ตาย ความเป็นความตายมันมีอยู่กับเราทุกคน เราตั้งตั้งใจตื่นขึ้นมารับผิดชอบกิจกรรมของตน อย่าให้เป็นงานค้างคา อย่าให้เป็นงานที่ต้องหนักใจมาสร้างความเข้าใจกับงานการของเราทุกวัน งานนี้ทำแล้วก็จบไป ทำแล้วก็จบไป งานเก่ามางานไปไป งานใหม่มางานเก่าไป เป็นสัจธรรมที่วัฏฏะสงสารนี้ เวียนเกิดเวียนตายอย่างนี้ไม่มีสิ้นสุด ทำอย่างไรเราจึงจะจบหลักสูตรตัวนี้ เราจึงมาเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงของลมเข้าออกของตัวเอง ดูการเปลี่ยนแปลงของทุกส่วนของร่างกายของตัวเอง สุดท้ายเราจะรู้ว่ามันมีเพียงการเกิดดับ อยู่ที่ตัวรู้คือใจของเรา กำหนดไว้ตรงไหนก็เป็นใจทั้งนั้น ใจมือเรียกว่ากลางมือ ใจเท้าเรียกว่ากลางเท้า ดังนั้นจงมาพิจารณาการเปลี่ยนแปลงของวันนั้นถึงวันนี้ มีลักษณะเปลี่ยนแปลงไม่หยุดไม่หย่อน มีลักษณะบอกคำว่าไม่หยุดไม่หย่อน มีความไม่เหมือนเดิม มีความไม่เหมือนเดิม มีธรรมคือธรรมชาติ เราจึงรู้ว่ามันเป็นของจริงที่ฉลาด ธรรมชาติก็สอนให้เราฉลาด เราจึงไม่ประมาทกับชีวิตของตนของตน ตั้งใจเดินเข้าวัด เพื่อจะมาศึกษาของจริงของชีวิต ว่ามีสิทธิ์เท่ากัน มีลักษณะเท่ากัน ไม่ได้มีพิเศษบุคคลเลย จะบวชหรือไม่บวช จะเนคขมะหรือไม่เนคขมะ ภาระก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ภาราเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระของเราอย่างยวดยิ่ง เราจึงมานั่งดูกายดูจิต เพื่อให้สำรวมกายจิตได้แน่น เป็นที่สุดของเราก็จะประมวลเอาความจริงมานั่งพิจารณา ว่าทุกส่วนมีการเปลี่ยนแปลงได้หมด ทุกส่วนเป็นไปในลักษณะเปลี่ยนแปลงในทุกเรื่อง และเป็นของชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรเป็นมาตรฐานเลย เฉยๆก็เกิดขึ้น มันไม่เฉยก็ยังเกิดขึ้นอยู่ เราจึงรู้แก่ใจของตนดี ว่าสิ่งนี้มีอยู่ประจำโลก เรียกว่าสังขารมีอยู่ประจำโลก กายใจของเรามีกันทุกยุคทุกสมัย